อินเดียจะมีประชากรแซงหน้าจีนครับ การบอกว่าประเทศไหนมีประชากรมากที่สุดในโลก เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็ก เรารับรู้กันมาหลายสิบปีนะครับว่าประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกคือจีน แต่ดูเหมือนว่าสิ่งเหล่านี้จะเปลี่ยนไปแล้วครับ เราต้องเปลี่ยนใหม่ว่าประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก ตอนนี้ไม่ใช่จีนแล้วนะครับ อาจจะเป็นอินเดีย รายงานนี้มาจากสำนักงานกิจการเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติ ซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้องค์การสหประชาชาติ ออกมาคาดการณ์นะครับว่าอินเดียจะกลายเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก ภายในสิ้นเดือนนี้ครับ โดยจำนวนประชากรของอินเดียจะสูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้าล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ คน ขณะเดียวกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีหน่วยงานภายใต้ ยู เอ็น อีกแห่ง อย่างกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติ ออกมาเผยแพร่รายงานล่าสุดว่า อินเดียจะมีประชากรแซงหน้าจีน สองล้านเก้าแสน คน ภายในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสาม เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกครับ เป็นเหตุการณ์สำคัญที่จำนวนประชากรจีนน้อยกว่าประชากรอินเดียไปเสียได้ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้เหตุการณ์เป็นแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าจำนวนประชากรของจีนลดลงมาอยู่ในอันดับสองของโลก ในตอนนี้ โดยการลดลงของประชากรจีนนี้เป็นผลมาจากนโยบายลูกคนเดียวที่จีนบังคับใช้มานานหลายทศวรรษนะครับ ทำให้จีนต้องประสบกับปัญหาอัตราการเกิดต่ำ จนเมื่อปีที่แล้วจีนมีประชากรลดลงเป็นครั้งแรกในรอบ หกสิบ ปี ทำให้เกิดความกังวลตามมาว่าจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจ เพราะว่าตอนนี้จีนได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุที่ขาดแคลนประชากรวัยแรงงานที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศครับ แม้ที่ผ่านมารัฐบาลจีนจะพยายามกระตุ้นให้คนมีลูกมากขึ้นด้วยการออกนโยบายมาจูงใจ ไม่ว่าจะเป็นการลดหย่อนภาษี มอบเงินช่วยเหลือ เสนอสวัสดิการแก่ครอบครัวที่มีลูกมากขึ้น แต่ว่านโยบายเหล่านี้ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถเพิ่มอัตราการเกิดได้ตามเป้านะครับ เรื่องนี้เหมยฟ่งนักวิจารณ์นโยบายรัฐบาลจีนได้ให้คำอธิบายเอาไว้ในหนังสือที่มีชื่อว่า One Child ว่าส่วนหนึ่งของปัญหาการมีลูกคนคนเดียวของจีน เป็นเพราะแนวคิดที่ฝังรากมาตั้งแต่อดีตที่คนจีนนิยมมีลูกชายมากกว่า และเมื่อมีนโยบายลูกคนเดียวทำให้ครอบครัวชาวจีนเลือกที่จะเก็บเด็กผู้ชายไว้มากกว่าเด็กผู้หญิง สิ่งนี้ได้ส่งผลกระทบรุนแรงมาจนถึงตอนนี้ครับ ทำให้สังคมจีนเป็นสังคมที่ขาดสมดุลทางเพศ โดยปัจจุบันมีประชากรที่เป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงถึง สามสิบสอง ล้านคน เมื่อผู้หญิงน้อยกว่าผู้ชายหลายล้านคน จึงกลายมาเป็นอุปสรรคสำคัญในการสร้างครอบครัวครับ ขณะที่ประชากรส่วนหนึ่งก็เลือกที่จะใช้ชีวิตเป็นโสดด้วยปัจจัยทางเศรษฐกิจ นี่ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำอุปสรรคในการพยายามเพิ่มจำนวนประชากรของจีน สำนักงานกิจการเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติคาดการณ์นะครับว่าจำนวนประชากรจีนจะลดลงเรื่อยๆ จนเผลอๆจะต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านคนก่อนสิ้นสุดศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งสวนทางกับอินเดียครับที่แม้จะมีอัตราการเกิดชะลอลงแต่ก็ยังมีแนวโน้มว่าประชากรจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในหลายทศวรรษข้างหน้านี้ ตอนนี้อินเดียมีทารกเกิดใหม่เฉลี่ยเนี่ย แปดหมื่นหกพัน คนต่อวันนะครับ ถ้าเทียบกับจีนเนี่ยอัตราการเกิดของทารกใหม่เกิดขึ้น สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อย คนต่อวัน แต่ว่าการที่มีประชากรเพิ่มขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายคนอินเดียเหมือนกันนะครับ นักวิเคราะห์หลายคนให้มุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องในอินเดียว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นดาบสองคมสำหรับอินเดียครับ เพราะถึงแม้ว่าการมีประชากรมากจะเท่ากับมีแรงงานจำนวนมาก อัตราการบริโภคสูง แต่ก็เป็นความท้าทายที่อินเดียจะต้องมีตลาดแรงงานที่เพียงพอรองรับแรงงานหลายล้านคนที่ต้องหางานทำในแต่ละปีด้วย ที่ผ่านมาอินเดียต้องเผชิญกับปัญหาการว่างงานที่สูงมากนะครับ ในขณะที่ประเทศกำลังพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด ข้อมูลจากศูนย์ติดตามเศรษฐกิจของอินเดียชี้แบบนี้ครับ ว่ามีชาวอินเดียวัยทำงานเพียงไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในระบบแรงงาน และยิ่งไปกว่านั้นจำนวนผู้หญิงวัยทำงานที่อยู่ในระบบมีเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งเรียกได้ว่าอยู่ในระดับต่ำมาก เมื่อเทียบกับจีนที่มีประชากรหญิงที่เป็นวัยทำงานอยู่ในระบบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แม้รัฐบาลจะพยายามกระตุ้นการพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็แก้ปัญหาว่างงานในประเทศมาตลอดนะครับ โดยรัฐบาลอินเดียชุดปัจจุบัน ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีได้พยายามผลักดันประเทศให้เป็นศูนย์กลางการผลิต และก็การลงทุนระดับโลก ด้วยนโยบาย Made in India แต่นักวิเคราะห์ก็ยังมองว่านโยบายของนายกรัฐมนตรีโมดียังไม่เห็นผลลัพธ์ที่ดีในแง่ของการสร้างการจ้างงานอย่างมีประสิทธิภาพให้กับแรงงานอินเดีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อประเมินจากตัวเลขที่มาจากทางการอินเดียเองแล้ว แต่ละปีมีชาวอินเดียเข้าสู่ตลาดแรงงานเกือบ ห้า ล้านคนนะครับ แต่ว่าโครงการต่างๆที่รัฐบาลพยายามสร้างขึ้นมา คาดว่าต้องใช้เวลานานถึง ห้า ปีในการสร้างงาน หก ล้านตำแหน่ง พูดง่ายๆก็คือนโยบายของรัฐบาลอินเดียตอนนี้มีการประเมินว่าต้องใช้ ห้า ปีเพื่อรองรับงาน หก ล้านตำแหน่ง แต่ว่าแต่ละปีแต่ละปีของอินเดียเนี่ยมีคนที่ต้องการงาน ห้า ล้านคนเข้าไปแล้ว ถือได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลเหมือนกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้น งานที่จะเพิ่มขึ้นมาไม่เพียงพอต่อตลาดแรงงานที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปี ทีนี้มาถึงคำถามที่ว่าแล้วการเพิ่มขึ้นของประชากรจะส่งผลต่อความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศอย่างไรบ้าง เรื่องนี้ศาสตราจารย์ด้านสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยคาลิฟาที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ศาสตราจารย์สจวตเกตเทล บาสเตน ได้วิเคราะห์เอาไว้นะครับว่าการมีประชากรเพิ่มขึ้น หรือการมีประชากรลดลง อาจจะไม่สามารถชี้วัดได้ว่าทำให้เศรษฐกิจโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด หรือว่าชะลอลงเสมอไปครับ เรื่องนี้มีปัจจัยมากกว่านั้นนะครับ เพราะว่านอกจากเรื่องของประชากรแล้ว ก็ต้องมีเรื่องของคุณภาพของประชากร ก็ถือได้ว่าเป็นความท้าทายอีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อใหญ่ๆที่ต้องเอามาพิจารณาด้วยครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.